สวัสดีค่ะ วันนี้มาสอนทำกระทงใบตองสองสีค่ะ จะใช้เป็นใบตองสีเขียวเข้มและใบตองสีเขียวอ่อนค่ะ เสร็จแล้วให้เอาด้านนวลใบตองประกบกันค่ะ จากนั้นเราก็จะพับครึ่งค่ะ พับเฉียง แล้วก็พับตรงค่ะ พลิกกลับมาอีกด้านหนึ่งนะคะ พับเฉียง แล้วก็พับตรงค่ะ เสร็จแล้วก็เย็บค่ะ จากนั้นก็จะตัดใบตองด้านล่างออก แล้วก็ตัดตรงมุมออกทั้งสองข้างค่ะ ได้แบบนี้นะคะ ชั้นที่หนึ่งเราจะวางกลีบลงไปแบบนี้ค่ะ ให้มุมของกลีบอยู่ตรงขอบของต้นกล้วยพอดีค่ะ กลีบชั้นที่สองจะวางสับวางกับกลีบชั้นที่หนึ่งนะคะ ความสูงของกลีบเท่ากันค่ะ กลีบที่สองจะใส่ซ้อนลงไปใต้กลีบที่หนึ่งเล็กน้อยค่ะ กลีบที่สามก็จะซ้อนไปใต้กลีบที่สองเล็กน้อยค่ะ จะใส่ลักษณะแบบนี้ไปเรื่อยๆค่ะ กลีบชั้นที่สามจะทำเป็นลักษณะนี้ค่ะ ใช้เป็นใบตองสีเขียวเข้มและสีเขียวอ่อนเหมือนเดิมนะคะ เอาด้านนวลใบตองประกบกันค่ะ จากนั้นเราก็จะพับครึ่งนะคะ เสร็จแล้วพับเฉียง พับตรงลงมาค่ะ พลิกกลับมาอีกด้านหนึ่ง พับเฉียง พับตรงลงมาค่ะ เสร็จแล้วก็จะบิดปลายใบตองด้านซ้ายนะคะ ทับปลายใบตองด้านขวาค่ะ ประมาณนี้นะคะ จากนั้นเราก็จะเย็บค่ะ แล้วก็ตัดด้านล่างเฉียงเข้าไปแบบนี้นะคะ เราจะวางกลีบชั้นที่สามตรงกับกลีบชั้นที่หนึ่งค่ะ ต่อไปกลีบที่สองนะคะ วางกลีบให้ตรงกับกลีบชั้นที่หนึ่งค่ะ จะใส่ลักษณะแบบนี้ไปโดยรอบค่ะ เสร็จแล้วจะได้แบบนี้ค่ะ ต่อไปให้เราปักธูปกับเทียนลงไปตรงกลางค่ะ จากนั้นตกแต่งด้วยดอกมัมสีขาว เสร็จแล้วใช้ดอกบานไม่รู้โรยสีชมพูนะคะ เสียบลงไประหว่างกลีบของชั้นที่สามค่ะ เสร็จเรียบร้อยค่ะ ลองทำดูนะคะ